สวัสดีค่ะ หม่ำ จ๊กมกประกาศขายที่ดินทำเลทอง 19 ล้านจะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงราย หม่ำ จ๊กมกประกาศขายที่ดินทำเลทอง 19 ล้าน จะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงรายห้ามต่อรองราคา งานนี้โดนแซวอำสนั่นโซเชียล เป็นอีกตลกดังที่ขึ้นชื่อเรื่องการรักครอบครัวมากๆสำหรับหม่ำ จ๊กมก โดยที่ผ่านมาตลกดังมักจะชอบพูดถึงจังหวัดเชียงรายหลายครั้งหลายครา ล่าสุดหม่ำ จ๊กมกถูกพูดถึงและเชื่อมโยงไปถึงจังหวัดเชียงรายอีกแล้ว รอบนี้มดเอ็นดูวงคำเหลาภรรยาหม่ำ จ๊กมก โพสต์คลิปสามีออกมาประกาศขายที่ดินทำเลทอง พร้อมเขียนแคปชั่นยืนยันว่าขายจริงๆค่ะ โดยที่ดินผืนงามทำเลดี ติดคลองรายละเอียดของป้ายประกาศขายที่ดินอยู่ภายในซอยวัดพระเงิน 881 ตารางวา ทับตารางวา 21,900 บาท หากคิดราคาออกมาประมาณ 2 ไร่เศษ แต่ราคาสูงถึง 19 ล้านบาท งานนี้หลายคนไม่ได้โฟกัสที่ดินหรือราคาของที่ดิน แต่โฟกัสไปยังป้ายประกาศขายที่บอกถึงจุดประสงค์การขายที่ดินว่า จะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงราย เจอแบบนี้ทำเอาแฟนตลกดังไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวหม่ำ จ๊กมกอาทิ อยากให้อ่านจุดประสงค์ดังๆหน่อยครับ ผมไม่ได้โฟกัสที่ป้ายขายที่ดิน ผมโฟกัสที่รองเท้าพี่หม่ำ ขอบคุณข่าวสดค่ะ